สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูว่าทุเรียนนะครับ ปลูกไป 14 วันนะครับ ว่ารากเขางอกหรือยังกับวิธีการปลูกแบบแผ่ราก แล้วก็การปรุงดินที่ผมเคยทำไปนะครับ เป็นการปรุงดิน 2 ชั้น แล้วก็ยังไม่มีการรดน้ำนะครับ ตลอดระยะเวลา 14 วัน ก็มีการล้างใบบ้างฮะก็ใช้น้ำประมาณ 1 ลิตรต่อครั้งไม่ถึงฮะก็ล้างแค่บริเวณผิวดินผิวใบนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเกิดความชุ่มชื้นระหว่างใบแล้วก็หน้าดินนะครับ ก็เท่าที่ดูความชื้นนะครับ ก็ยังเยอะอยู่เห็นไหมความชื้นยังเยอะยังไม่ต้องรดน้ำนะครับ ทีนี้มาดูรากกันนะครับ นี่การปลูกแบบแผ่รากคือข้อดีจะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะเดี๋ยวมาดูใบกันอีกนิดนึงนะครับ คือผมทำสเลนพรางแสงฝั่งทิศตะวันตกไว้นะครับ เพื่อจะไม่ให้เขาเนี่ยโดนแสงจัดเกินไปในช่วงบ่ายนะครับ ก็เป็นการช่วยเหลือระยะการปลูกแรก ๆ ไปก่อนนะครับ แล้วก็มีการแขวนลูกเหม็นนะครับ เพื่อจะป้องกันแมลงเพลี้ยต่างๆ ก็ค่อนข้างได้ผลอยู่นะครับ ใบก็ไม่สลดค่อนข้างที่จะตั้งในทุกๆเช้านะครับ รากนะครับก็มาดูว่าเขางอกกันกี่เซนนะครับ จะเห็นว่านี่คือถุงเดิมนะครับ แล้วก็นี่คือรากใหม่นะครับที่ขึ้นมาสังเกตดูฮะมีความขาวมีอยู่2เส้น ซึ่งรอบๆน่าจะขึ้นแบบนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณ 1 นิ้วโดยประมาณนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ผมก็ไม่อยากจะขุดไปเดี๋ยวจะโดนรากนะครับ เนื่องจากเราเห็นจากด้านบนแล้ว ส่วนด้านล่างเนี่ยผมเข้าใจว่าจะออกมาไกลกว่านี้ เนื่องจากมันจะมีรากที่เขาขดอยู่ตามรอบถุง ซึ่งผมไม่ได้ตัดรากข้างออกนะครับ แผ่ออกมาบริเวณนี้นะครับ เข้าใจว่าน่าจะถึงบริเวณที่ปลายใบอยู่นะครับ ซึ่งคลิปก่อนๆเคยทำไปก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้นนะ25 วันนะครับ ถ้าปลูกแบบแผ่รากรากเขาจะเดินดี แล้วก็ใบจะไม่ค่อยสลดมากนะครับ นี่ครับการควบคุมน้ำความชื้นถึงจำเป็นนะฮะเห็นไหมฮะนี่น้ำยังเยอะอยู่เลยนะครับ นี่ขนาดแค่ว่าเราทำการล้างใบไม่ได้รดน้ำแบบ5 นาที 3 นาทีอย่างที่หลาย ๆ ท่านกำหนดกันนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็มาพรวนดินเพื่อเติมอากาศบริเวณขอบถุงนะครับ เห็นไหมครับนี่คือพรวนดินแล้ว ผมจะทุเรียนเล็กผมจะพยายามพรวนดินประมาณ 15-20 วันครั้งเพื่อเติมอากาศนะครับ น้ำอากาศปริมาณเท่ากันถึงทำให้ระบบรากเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีอ้วนสมบูรณ์ขาวแบบนี้เห็นไหมไม่มีความดำของราก แสดงว่าความชื้นเนี่ยเหมาะสม ก็ประมาณนี้60ดูตอนนี้ยังเยอะไปน่าจะติด 80% ถ้าใช้เครื่องวัดนะครับ แต่ถ้าใช้มือเนี่ยก็ตีซะว่า 60-80 นะครับบี้แล้วก็แบนเห็นไหมฮะโอเค แบบนี้ใช้ได้ดินค่อนข้างเย็นตัวนะครับ แล้วก็ผมจะใช้นะครับผ้าคลุมวัชพืชชนิดระบายอากาศน้ำได้นะครับ แบบนี้นะครับคลุมไว้ตั้งแต่ตอนปลูกเลยนะครับ ก็จะคลุมไว้ยังไงเดี๋ยวผมก็จะคลุมไว้ต่อนะครับ ใครมีข้อความหรือข้อสนใจอื่นๆ เกี่ยวกับรายละเอียด การรดน้ำการฉีดพ่นจุลินทรีย์ต่างๆ ก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ นี่ก็อยากให้ดูว่าทุเรียนปลูก 14 วันรากงอกแล้วนะครับครับ สวัสดีครับ ทุเรียนปลูกแบบอินทรีย์ครับ สวัสดีครับ